สวัสดีครับวันนี้ธาราจะพาคุณผู้ชมไปชมบ้านสวนสองไร่พื้นที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีตอนนี้ธาราวิ่งอยู่ถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามที่แปลงนี้จะห่างจากถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสามเข้าไปประมาณเจ็ดกิโลเมตร
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง แค่ถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง เทรอพระกำลังใจผมคง ปลิดต้นไม้แค่เพียงขอมา ที่ดินแปลงไหน แปลงเล็กมีมง แต่สวรรค์อีเหมาะสมไม่ผิดหวัง ตัวสร้างร้างร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป ไม่ได้ยาก รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด ที่ดินรายคอทบบริการด้วยใจ แท้ได้นำสนอไม่ขอตอบก็พุ่งไร มาชมมาหันให้เรื่นด้วยสายตา สังหอปลอจินไม่ทำให้เสียเวลา นะ
มือจึงเก่งเกษตรใช้งานได้คงทน บ้านสวนปิดครอมพอไม่คุณสนอง แท้รับบริการอย่างแข็งขันไม่เป็นบอกว่า ลูกขอคือรักก็แทนที่เราคงมัน
ทุรมหัดตรงคูสุ
ปะอุปะมาอะปะอะอะอะปะปุปุมบุโย
สิ่งนี้ช่วยเหลือไม่ทกของไม่ผิดแค่ มาลงสนุกและพัฒนาที่ดินด้วยใจ สังหาปลาจริงพาราดันเชี่ยวชาญ
จากหลักนี้ครับตัดขึ้นไป ตามถนนสาธารณประโยชน์ นะด้านในครับ
แค่
ปลูก
ได้นำเสนอไม่ขอ
พยุงสักทองครับแล้วก็มีมะม่วง
มาชมมา
ไว้ หลายสิบต้นทีเดียวครับ
สายตา สังหาปลาจีนไม่ทำให้เสียเวลา
อยู่ใกล้กับวัดนาคโพเพชรครับ ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับด้านหน้าตรงนี้ครับก็จะเป็นโซนปลูกผลไม้ นะเหมาะสำหรับมาทำบ้านสวนเลยครับสำหรับคุณพี่ที่กำลังมองหา บ้านสวนไว้พักผ่อนยามวัยเกษียณครับ นี่ครับแนวเขตครับเราตัดขึ้นไป นะนี่เพื่อนบ้าน นะออกไปตรงนี้ก็เป็น วัดนะครับ
สายลมเพชรผ่านบ้านสวนดินทอง
ทำเป็นสวนผลไม้ครับมะม่วงเป็นส่วนใหญ่ นะฮะทางเข้าไปครับ
คิดถึงวันฟองที่เธอและฉันเคยต้อง
ไฟฟ้าน้ำประปามีพร้อมเลย นะบริเวณขอบบ่อครับเราปลูกมะพร้าวน้ำหอมไว้
เทรอพระการ
นะรอบๆแล้วก็เลี้ยงปลา
ใจคมคง
ในบ่อครับ
พลิกต้นไม้แค่เพียงคอมา ที่ดินแปลงเล็ก
บรรยากาศร่มรื่นครับ
แปลงเล็กมีโม
เป็นบ้านทรงน็อกดาวน์หนึ่งห้องนอน
แต่สวรรค์ ที่เหมาะสมไม่ผิดหวัง
ห้องน้ำแยกครับสามารถมาต่อเติมเสริมแต่งได้
ตัว สร้างร้างร้อนหรือบ้านสวนเป็นไป
นะตรงนี้
ไม่ได้ยาก รับรองว่าถูกใจไม่ต้องกังวลใจสักนิด
นู่นเลยนะครับแนวเขต
ที่ดินรายคอ
เราจะยกคันคูนะเป็นคลองไส้ไก่ครับ
ท บริการด้วยใจ
รอบบริเวณพื้นที่ของเราสองไร่ตรงนี้
แท้ได้นำเสนอไม่ขอตอบก็พุ่งไร มาชมมาหันให้เห็นด้วยสายตา
ครับท้ายแปลงครับก็ปลูกกล้วยครับปลูกมะม่วงฝรั่ง
สังหาปราจีนไม่ทำให้เสียเวลา
นะมีทุเรียนครับ แต่เจ้าของไม่มีเวลามาดูแลครับ ตรงนี้นานๆทีจะมาพักอาศัย
เนื้อดินเกษตรใช้งานได้คงทน
จึงต้องจำเป็นต้องขายนะฮะ
บ้านสวนติดพร้อมพร้อม
สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดินบ้านสวนตรงนี้แปลงนี้ลองแวะมาชมได้เลยนะฮะพื้นที่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรี
ไม่เป็นบอกว่า
จังหวัดปราจีนบุรีเดินทางเข้าออกสะดวก
ลูกขอคือรัก
เดินทางเข้าออกสะดวกครับแปลงนี้นะครับคลองไส้ไก่ที่ขุดไว้รอบๆแปลง
เริ่มหาดู
นะปลูกไผ่นะครับไว้สำหรับเก็บหน่อไว้ทานครับไม้ไผ่ก็สามารถที่เอาไปใช้ประโยชน์ได้เช่นกันนะครับ
ฉันนี้ช่วยเหลือไม่ทบข้องไม่ติดแค่
นี่ฮะ ท้ายแปลงมีขี้เหล็กข่าตะไคร้
มาร่วมสนุกและพัฒนาที่ดินด้วยใจ สังหาปลาจีนพาราดันเชี่ยวชาญ ที่ดินราคา
นะฮะหน้าบ้านครับ
ที่บริการด้วยใจ
มีบ่อถึงลูกตรงนี้
เทราได้นำเสนอไม่ขอตัวกุกรุ่งมา
ตัวบ้านเนี่ยนะครับเป็นบ้านทรงน็อกดาวน์แบบนี้เลย
มาชมมา สายตา
นะติดแอร์หนึ่งตัวครับ
สังหาปลาจีนไม่ทำให้เสียเวลา
บ้านโครงเหล็ก ทรงน็อกดาวน์ครับ
นะ
นะแถมไปให้เลยนะฮะม้าหินอ่อน นะฮะโครงเหล็กแบบนี้ครับ พื้นที่นั่งสำหรับ meeting นะฮะหน้าบ้านครับตรงนี้ ห้องโล่งโปร่งครับตรงนี้ครับที่ ภายในตัวบ้านครับห้องเดียวติดแอร์ นะโครงเหล็กครับ ห้องน้ำแยกอยู่ด้านหลัง แต่สำหรับคุณผู้ชมที่กำลังมองหาที่ดิน บ้านสวนครับพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีในโซนตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีตรงนี้นะที่ของเราจะห่างจากถนนหลักครับถนนสี่เลน
สายลมพัดผ่านบ้านสวนริมคลอง
ถนนสุวรรณสอนครับเข้ามาประมาณเจ็ดกิโลเมตร
คิดถึงวันฝนที่เธอและฉันเคยต้อง
ถ้าคุณผู้ชมเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร
เทโรพระกำลังใจผมพอง
จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตร ไปทะเลบางแสนครับหนึ่งร้อยสามสิบหกกิโลเมตร